ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเฉลยการบ้านนะคะ หน้าที่ 13 ข้อ 2 ใหญ่ 1 ข้อย่อยที่ให้ไปคราวที่แล้ว 1 ข้อไม่รู้ว่าทำได้กันหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้นะคะ โดยขั้นตอนแรกเลยคือการจะหาคำตอบของระบบสมการได้นะคะ เราก็ต้องแก้สมการให้เป็นก่อนนะคะ ในข้อนี้เขาฟิกมาว่าโดยใช้กราฟ นะคะ ทีนี้ขั้นตอนแรกครูได้เคยบอกไปแล้วว่า การจะแก้ระบบสมการครูจะต้องมีกี่สมการขึ้นไป ก็คือมี 2 สมการนะคะ โดยที่สมการข้อแรก สมการแรกก็คือสมการ x บวก y เท่ากับ 8 ส่วนสมการที่ 2 ก็คือสมการ x ลบ y เท่ากับ 2 ทีนี้เขาให้เราเอากราฟเข้ามาช่วยในการแก้สมการ ทีนี้มาอย่าเสียเวลา ขั้นตอนที่ 1 ขึ้นต้น ทุก ข้อนะคะ เวลาหนูจะเริ่มหนูก็ต้องขึ้นด้วยอะไร วิธี ทำ ทีนี้วิธีทำเสร็จเขาให้มา 2 สมการขั้นแรกเลย คือหนูต้องกำหนดสมการก่อนที่เขาให้มานะคะ ก็คือ ให้สมการแรกก็คือให้ x บวก y เท่ากับ 8 เป็นสมการที่เท่าไหร่ ที่ 1 ต่อมา สมการที่ 2 ก็คือสมการ อันนี้บวกนะลูก สมการที่ 2 ก็คือสมการ x ลบ y เท่ากับ 2 ให้เป็นสมการที่ 2 นะคะ จากนั้นครูบอกว่าให้จัดรูปสมการเนี่ย ให้อยู่ในรูปของ y ก็คือให้ฝั่งนั้นมี y แค่ตัวเดียวพูดง่ายๆทีนี้การจัดรูปคือเรียนแล้วก็คือการย้ายข้างสมการนั่นเอง ทีนี้สมการที่1จัดสมการที่ 1 ก่อน จัดรูป สมการที่ 1 จัดให้เหลือแต่ y สมการที่ 1 มันเป็น x บวก y เท่ากับ 8 ครูต้องการแค่ y ตัวเดียวครูต้องย้ายอะไรไป ย้าย x ใช่ไหม แต่ในนี้ x มันบวกอยู่เวลาหนูย้ายไปมันก็ต้องเป็นอะไรอะคะ มันก็ต้องเป็น ลบ พอมันเป็นลบเสร็จอีกฝั่งหนึ่งก็มีค่าเหลือแค่ y ตัวเดียว 8 ย้ายไหม 8 ไม่ได้ย้าย ดังนั้น 8 ไม่ได้ย้ายก็คงค่า 8 ไว้ x ย้ายตัวเดียวจากบวกก็กลายเป็นลบ แค่นี้ ให้เป็นสมการที่ 3 นะคะ ต่อมาจัดรูป สมการที่เท่าไหร่คะลูก สมการที่2นะ ทีนี้สมการที่ 2 ครูขอคิดตรงข้างนอกละกัน เพราะว่า อาจจะงง สมการที่ 2 ครูขอคิดตรงนี้ก่อน ทด x ลบ y เท่ากับ 2 ใช่ไหมคะ ทีนี้ครูต้องการแค่ y ตัวเดียว ขั้นตอนแรกเราย้าย x ก่อน ใช่ป่ะ ย้าย x แสดงว่ามันจะเหลืออะไร ลบ y เท่ากับ 2 x บวกอยู่ย้ายไปเป็นลบ ครูถามว่า ใช้ลบ y เท่ากับ 2 ลบ x ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันยังติดเครื่องหมายลบอยู่ ครูต้องการแค่ y ตัวเดียวนะคะ ดังนั้นถ้าครูต้องการแค่ y ตัวเดียว ให้เอาลบ1มาคูณเข้าทั้งสมการเลย คูณลบ1ให้เครื่องหมายลบมันออกหายไปใช่ไหม พอคูณเสร็จลบเจอลบก็เป็นบวกก็เป็น y ลบเจอ2ก็เป็นลบ2ลบเจอลบ x ลบเจอลบเป็นบวกก็เป็นบวก x ก็จะได้มานะคะ ก็จะได้มาจัดรูปในสมการที่ 2 ก็จะได้มาเป็น y เท่ากับลบ2บวกด้วย x ให้มันเป็นสมการที่ 4 นะคะ ทีนี้ต่อมาหนูได้สมการในรูป y ละ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เอาสองสมการเนี้ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ใช้ยังไงอะให้แทนค่าตัวแปรเพื่อที่จะวาดกราฟหา x y นะมาตีตารางนะคะ 1 2 3ประมาณ 3 ช่องแล้วกัน อันนี้ก็แบ่งเป็น 1 เละมาก อันนี้ให้เขียนว่าสมการ ทีนี้เราเอาสมการ 2 อันเนี้ย สมการ 3 กับสมการ 4 มาเขียนลงในตารางให้เรียบร้อยนะคะ สมการแรกก็คือ y เท่ากับ8ลบ x ช่องที่ 2 ก็คือ y เท่ากับลบ2บวก x ทีนี้ให้แทนค่า ให้แทนค่าลงไปในตาราง ทีนี้จำนวนที่ครูเคยบอกไปแล้วว่าจำนวนที่เอามาแทนค่าในตาราง ขอร้องขอให้มันมีจำนวนบวกจำนวนเต็ม0แล้วก็จำนวนเต็มลบ ซึ่งมันจะเป็นตัวไหนก็ได้แล้วแต่หนูเลย แต่ครูไม่ต้องการเลขเยอะ ดังนั้นจะใช้ตัวเลขแค่น้อยๆในการนำมาแทนค่านะคะ ช่องที่ 1จำนวนลบครูขอใช้เป็นลบ2แล้วกัน ช่องกลางก็ต้องเป็นอะไร เป็น 0 ต่อมาก็ต้องเป็น 2 ใช้เลขอื่นได้ไหม ใช้ได้นะคะ แล้วแต่เลย ทีนี้แทนค่ามาแทนค่ากันค่ะ ขอคิดให้ดูนะ เพราะว่าให้ทำเองไม่น่าจะรอด ขอ มาขั้นต่อมาแทนค่ากำหนดไอ้ลบ2 0 2นั่นคือค่า x นะคะลูก ทีนี้เราจะมาหาค่า y ในการพลอตจุดในการวาดกราฟ แทนค่าแทน x เท่ากับเท่าไหร่ตัวแรกลบ2ใน ขอไอ้ y เท่ากับ8ลบ x ครูให้เป็นสมการที่3นะในสมการ3เห็นนะคะ ทีนี้ในสมการ3เขาคือ y เท่ากับ8ลบ x ทีเนี้ย x เราอะ x ตัวเนี้ยมันมีค่าเป็นลบ2ละ ดังนั้นให้แทนที่ไปเลย ก็คือ y เท่ากับ8ลบด้วยลบอะไรลบ2ดังนั้น y เดียวจะมีค่าเท่ากับลบเครื่องหมายลบชนกันก็จะเป็นเครื่องหมายบวกก็คือเป็น y เท่ากับ8บวก2ก็มีค่าเท่ากับ10ตัวแรกนำไปเขียนในช่องนี้ มีค่าเท่ากับ10เมื่อ x เป็นลบ2 y จะมีค่าเท่ากับ10โอเคนะในความหมาย ต่อมาแทน x เท่ากับเท่าไหร่0ใน3เหมือนกัน ทีนี้กูไม่เขียนแล้วนะ ดังนั้น y เท่ากับ8ลบ x x ในที่นี้คือ0ก็คือ8ลบ0ดังนั้น y ตัวเดียวมีค่าเท่ากับ8ทันไหม ไม่ทันกอคลิปค่ะ <laughs> ต่อมาแทน x เท่ากับ2ในสมการที่3สมการที่3เขาบอกว่า y เท่ากับ8ลบ x ดังนั้น y ก็จะเท่ากับ8ลบ x แต่ x เราในตัวนี้คือ2ก็ต้องเป็น8ลบ2 8ลบ2มีค่าเท่ากับ6โอเคนะคะ ดังนั้นถ้า x มีค่าเป็น2 y ก็จะมีค่าเป็น6ยังไม่เสร็จเพราะว่าเราเหลืออีกสมการหนึ่งคือสมการ y เท่ากับลบ2บวก x ก็คือสมการนี้ มาต่อกันนะคะ นะ เยอะนิดนึง แต่ถ้าหนูเข้าใจแล้วหนูก็จะทำได้นะคะ มาต่อมาหลักการเดียวกันเลย ให้แทนค่า x เท่ากับลบ2ในสมการที่ 4 สมการที่ 4 เราก็คือสมการ y เท่ากับลบ2บวก x แต่ในที่นี้ x เรามีค่าเท่าไหร่คะ เท่ากับลบ2ก็คือบวกด้วยลบ2ลบ2บวกลบ2เป็นหนี้อยู่2บาท แล้วก็ยังไปยืมเขามาอีก2บาท ดังนั้นก็จะต้องเป็นลบเท่าไหร่ลบ4ลบ4นะคะ ต่อมา แทน x เท่ากับ0ในสมการที่ 4 สมการที่ 4 เขาบอกว่า y เท่ากับลบ2บวก0โอเคไหม ดังนั้น y เดียวมีค่าเท่ากับลบ2ค่ะ ต่อมาแทน x เท่ากับ2ใน 4 ดังนั้น y ก็จะมีค่าเท่ากับลบ2บวก x x เราคือ2ก็คือบวกด้วย2เห็นนะคะ ดังนั้น y เดียวหนูก็จะมีค่าเท่ากับ0โอเคนะครูลืมเขียนข้างบน ดังนั้นถ้า x เป็นลบ2 y จะมีค่าเป็นลบ4 x มีค่าเป็น0 y จะมีค่าเป็นลบ2ถ้า x มีค่าเป็น2 y จะมีค่าเป็น0ทีนี้นำค่าพวกนี้ นำค่าที่เราคิดได้เนี่ย ไปวาดกราฟโอเคค่ะ นะเริ่มที่สมการแรกพอตแรกนะคะพอตแรกลูกพอตตัวนี้ คู่นี้ x ลบ2 y 10อยู่ไหน x ลบ2หนูก็ไป4ลบ x ลบ2 x คือแกนนี้ x คือแกนนอนใช่ไหมคะ y คือแกนตั้ง หนูไปดูที่ลบ2ลบ2มันอยู่นี่ ใช่ป่ะ แล้วก็ x ลบ2 y 10 10มันขึ้นหรือลงล่ะ10มันขึ้นหนูก็ต้องขึ้นไปตรงนี้จุด นี้เสร็จแล้วให้หนู จุดไว้ โอเค นะ ต่อมาคู่อันดับต่อมาคือคู่อันดับ0 8 x เป็น0 y เป็น8อยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี่จุด โอเคค่ะ ต่อมา อันนี้ x เป็น 2 y เป็น 6 x เป็น 2 อยู่ไหน x เป็น 2 ก็คืออยู่นี่ใช่ไหมคะ y เป็น 6 ขึ้นหรือลงอ่ะ 6 มันอยู่ข้างบนก็ต้องขึ้นก็คือจุดนี้ จุดนี้อ่ะจุด พอได้ 3 จุดเสร็จจากนั้นให้วาดเส้นตรงนะคะ สมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรก็คือจะมีลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะ ลากมา แค่นี้ แค่นี้เอง โอเคไหม เดี๋ยวค่อยเขียนนะ อีกสมการหนึ่ง y เท่ากับใช้สีอื่นเพื่อที่จะได้ดูความแตกต่างนะคะ สมการต่อมา x ลบ2 x ลบ2อยู่นี่ y เป็นลบ4ลบ4มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม หนูก็ลากลงมาข้างล่างก็คือจุดนี้ ก็ทำสัญลักษณ์ไว้ x ลบ2 y ลบ4ต่อมา x 0 y ลบ2 x 0อยู่นี่ y ลบ2อยู่นี่ ก็ต้องจุดตรงนี้ เห็นไหมโอเคนะ ต่อมา x เป็น 2 y เป็น 0 x 2 y 0 y ไม่ต้องขยับแล้วอยู่ที่เดิมใช่ป่ะ เดี๋ยวก็จุดไว้เลย โอเคนะคะ ทีนี้เวลาลากเส้นขอร้องหน่อยว่าเวลาลากเส้น ลากเส้นให้มันยาวๆ การลากเส้นยาวเราจะเห็นลักษณะของ คำ ตอบว่า คำตอบเราเป็นยังไง แก้ได้ลากกัน เส้นไม่ตรงจุด วาดให้มันอยู่ในจุดนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเส้นนี้ ลากเพิ่มเห็นป่ะ เราก็จะเจอว่ามันเป็นจุดตัด มันตัดกันที่เท่าไหร่เนี่ย วาดหัวลูกศรด้วยกราฟเราจะต้องมีหัวลูกศร นะคะ อ่ะ กราฟสีดำคือสมการ y เท่ากับ8ลบ x ส่วนสีน้ำเงิน มีสมการก็คือ y เท่ากับลบ2บวก x โอเค ทีนี้จุดตัดเนี่ย ถ้ากราฟ2เส้นเมื่อหนูวาดแล้วมันมีจุดตัด แสดงว่าสมการนั้นน่ะมีคำตอบก็คือ 1คำตอบเห็นนะคะ 1คำตอบมันตัดกันที่เท่าไหร่ x คือ 5 y คือ 3 ซึ่งไอ้5คูณดับ5 3เนี่ย 5 3เนี่ย มันคือคำตอบของสมการนี้ ก็จะได้ข้อสรุปมาว่า ดังนั้น ทำมาต้องเยอะคือคำตอบคือต้องการแค่นี้ว่ากราฟที่เราวาดเนี่ยมีคำตอบกี่คำตอบนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าครูจะอัพให้ว่า ไอลักษณะกราฟอะมันบ่งบอกยังไงว่า มันคำตอบเดียวไม่มีคำตอบหรือว่ามันมีหลายคำตอบ นะคะ เอาอันนี้ก่อน สรุปดังนั้น ระบบสมการ นี้ จึง มีคำตอบเดียว เพียงคำตอบเดียวใช่ไหม ซึ่งเพียงคำตอบเดียวนั่นคืออะไรอ่ะ คือ 5 3 นั่นเองนะคะ เห็นไหม แค่นี้ขอแค่นี้เอง ชาร์ปเสร็จเป็นอันเรียบร้อย อาจจะยากนิดนึงสำหรับเราเพราะว่าเราไม่เคยผ่านมาเลยมันเป็นเรื่องใหม่ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้นะคะนักเรียนลอก เฉลยที่ครูเฉลยให้ในนี้ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ